ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับคัดเศษนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อฟังแล้วจะทราบจะจะรู้ว่าเสียงแห้งมาก กำลังไม่มี ทั้งนี้ก็เพราะว่ากำลังป่วยเครียด หลังจากที่พ้นขีดของความตายมาได้ประมาณสิบสองชั่วโมง เป็นวันนี้ เป็นวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ขอเล่าเรื่องความสำคัญเมื่อวานนี้คือเมื่อวันที่สิบห้าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังจากตื่นขึ้นเช้า ฉันอาหารเสร็จ ไปพักพักที่ตึกอินทพงศ์ ขณะนั้นปรากฏว่ามีหัวใจเต้นเร็วมาก มันเร็วหนักขึ้นยังต้องมีการกระสับกระส่าย เจอคุมอารมณ์ก็ไม่เคยอยู่ ในที่สุดก็ต้องหาทางออกจากตัวไป ไปหาเพื่อนคุยให้มันพ้นทุกขเวทนา ไปที่ไหนไปสำนักพญายมบ้าง คุยเทวดาที่ท่านอารักขาบ้างในธรรมราชทั้งสี่เป็นต้น แล้วก็ไป ที่ เทวสภา ก็ตามสวรรค์และตามพรหมต่างๆจะไปที่ไหนก็เบื่อหมด เคยไปมาแล้วก็ไม่มีอะไร เมื่อกลับเหลียวลงมาดูร่างกายเห็นก็สับกระส่าย ก็คิดว่าวันนี้เป็นวันตายของเรา อาการอย่างนี้มาใจเต้นแรงจัด เต้นเร็วมากความเหนื่อยปรากฏ แล้วมันก็เต้นเร็วมากเหนื่อยมากเป็นพิเศษ หลังจากนั้นถึงเวลาเพล ก็ไปฉันภัตตาหาร ก็ปรากฏว่าฉันภัตตาหารไม่เคยลง เคยเชยฉันได้มากกับฉันได้น้อย น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฉันภัตตาหารเพลเสร็จ ก็กลับเข้าพัก ก็มีท่านพุทธบริษัทบางท่านไปที่นั่น เมื่อฉันภัตตาหารเพลเสร็จก็มานั่งที่เตียง เมื่อนั่งที่เตียงพักผ่อนชั่วคราวก่อนจะเข้าห้อง ก็มีคนจะเข้ามาหาก็บอกว่าอย่ามาเลยเดี๋ยวฉันจะพัก เขาคงไม่รู้ว่าป่วย แต่ความจริงอาการป่วยมาก เมื่อเข้าห้องพักต่อนนี้ไปก็ต้องใช้จิตจุดเดียว คือไม่สนใจกับร่างกาย ไม่สนใจกับวัตถุวัตถุธาตุใดๆทั้งหมด เอาจิตมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็ไปไหว้พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่วิมานของท่าน หลังจากนั้นท่านคุยเล็กน้อย ท่านบอกว่าไปวิมานของเธอ พอถึงวิมานแล้วท่านก็ไปด้วย ปรากฏที่นั่นสว่างไสวมาก ก็มีญาติโยมทั้งหลายที่ตายไปก่อน เข้ามาเยี่ยมกันหลายร้อยท่าน พอถึงเวลาบ่ายโมงสิบห้านาที ก็ลงมา เข้าห้องน้ำล้างหน้า หลังจากนั้นพระใบฎีกาประทีปเข้าไปรับเป็นประจำ เมื่อเห็นพระใบฎีกาประทีปนำย่ามมายำนำ ผืนผ้ามาก็ถามว่าแว่นตาอยู่ไหน ก็กลับไปหาแว่นตา หาแว่นตาเท่าไรก็ไม่เจ้าก็ไม่พบ คือแว่นตาไม่จะวางเฉยๆใส่ปลอกไว้ด้วย ทั้งสององค์หาสองเที่ยวเปิดไฟฟ้าสว่าง ก็จำได้ว่าแว่นตาวางบนโต๊ะ ถ้าเราอยู่คนเดียวใครจะขโมยแว่นตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแว่นตาคนแก่เขาไม่มีใครอยากขโมยอยู่แล้ว เวลานี้อายุย่างเข้าใกล้แปดสิบ ถ้าพูดตามความเป็นจริงก็ควรจะตายทุกที ไม่อยู่นานมาแล้วรำคาญทันที ถ้าพูดถ้าถ้าหากจะถามว่าถ้าอยู่อีกสักร้อยยี่สิบปี กับตายเดี๋ยวนี้เอาแบบไหน ก็ต้องขอตอบด้วยความเต็มใจว่าต้องการตายเดี๋ยวนี้ อยู่นานเท่าไรก็เป็นทุกข์มากเท่านั้น ตายแล้วมีความสุข ก็รู้บ้านที่อยู่ ก็เป็นว่า ก็ลงไปรับแขก พระบดีกาวิรัตเออขอโทษพระประหลัดวิรัต กับพระสมุบัญชามารัต เป็นประจำ เวลาห่มผ้าพระบดีกาประทีปก็จัดการห่มผ้าให้ มือไม้มันสั่นหมด ทั้งตัวสั่นทั้งตัว นั่งรถไปที่รับแขก พอขึ้นบันไดปรากฏเสมหะมันยื่นมาขวางลำคอ ก็ไอทันที เวลาอื่นมันก็ไม่เป็นเวลานั้นต้องการจะพูดก็ห้ามพูด พอก็มาถึงที่รับแขกก็ไออย่างหนัก ญาติโยมพุทธบริษัทวันอาทิตย์ก็มีมาก วันนั้นมีรถบัสมาประมาณห้าคันรถทัวร์ รถเล็กๆอีกเยอะ คนมาก มาถึงพอนั่งปั๊บท่านก็ถวายสังฆทานกัน การถวายสังฆทานนี้ก็ต้องเร็ว ช้าก็ไม่ได้เพราะไม่ทันเวลา เข้าเรียงกันคือเข้ามาเป็นแถว ขณะที่เขาถวายสังฆทานก็อายจัด ท่านไอไม่ยอมหยุดจะแจกจะส่งของขวัญ ว่าของกำนันหรือที่ระลึก ให้แก่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ใช้มือไม่ได้ ก็เอามือมากุมปากเกี่ยวกับไอ ไอแล้วขากเสลดคนจริงตามปกติหน้าประชาชน จะไม่ขากเสลดและน้ำลาย นั่นมันมีความจำเป็นในเมื่อเสียงเสียงมันออกไม่ได้เสมหะมันพันคอก็ต้องขาก ขากไว้สองสามครั้งครั้งที่สาม ปรากฏมีเสมหะก้อนหนึ่งติดออกมา มันเป็นปมอยู่กลางสี่เหลี่ยมประมาณสอง สองเซนติเมตร แล้วก็มีสายสองข้าง มีความกว้างประมาณหนึ่งมิลลิเมตรหนึ่งหนึ่งเซนติเมตร ยาวประมาณข้างละสองนิ้ว อาตมาเองก็ไม่ทราบว่าเจ้าเสมหะอันนี้มันออก พอดีสิบ จ่าสิบเอกตุ๋ยที่จริงไม่ทราบชื่ออะไร แกเอาผ้า เช็ดน้ำลายเช็ดมือมาให้ กระดาษกระดาษเช็ดปาก เท้าจะเช็ดอะไรก็ชี้มาที่เสมหะติจีวร ก็กระดาษจับมันก็ไม่ออกต้องใช้มือดึงขึ้นมามันเหนียวมาก ดึงขึ้นมาแล้วก็ทั้งสายแต่มันไม่ขาด ถ้าดึงยืดมันก็ยืดคล้ายๆยาง ถ้าเจ้าปมตรงกลางของมันโตขึ้นปิดหลอดลมมันหมายถึงความตาย และบรรดาท่านผู้ฟัง คนที่จะตายทำไมมีสภาพเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด ถ้าเธอถึงวาระจะตายขึ้นมา ก็มีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มาบังไม่ให้หมอทราบ ความจริงเมื่อวันที่สิบสี่คุณหมอสุธรรม ทางโรงพยาบาลแม่และเด็กที่ตั้งที่วัดท่าซุง ก็มาติดชวด เช็คตรวจตอนเพล ใช้เครื่องจับตรวจหัวใจด้วยหูฟังด้วยวัดความดันด้วยทุกอย่างดีหมด คุณหมอสุธรรมนี่ความจริงสนใจมากเป็นพิเศษอาทิตย์หนึ่งเช็คให้สองสามครั้ง เป็นว่าทุกอย่างก็ปลอด ถ้าพอวันที่สิบห้ามันเล่นในตอนเช้า ที่ขณะที่เจ้าสิบห้าได้ออกมาเสียงก็พูดออกมาได้ก็พูดกับญาติโยมได้ แต่อาการท่าทางบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังท่านจะคิดว่าไม่ป่วย ทั้งนี้เพราะว่าต้องใช้ ขันติอย่างสูง คำว่าขันติคือความอดทนอดกลั้น เก็บความรู้สึกที่เป็นทุกขเวทนาไว้ ทำจิตใจผ่องใสทำหน้าให้เบิกบาน แล้วคุยกับญาติโยม ฉะนั้นบรรดาพระกพระในวัดก็ดีญาติโยมก็ดีที่มาก็คงไม่ทราบว่าป่วย เป็นว่าต้องนั่งทุกข์ทรมานรับแขกอยู่ถึงเวลาสามโมงครึ่งตามเวลา ก็กลับ กลับมาถึงกุฏิ มาถึงที่พัก ก็ไปเยี่ยมเจ้าสุนัขลูกอ่อน มันมีอยู่ห้าหกแม่ เมื่อเยี่ยมเสร็จ ก็ขึ้นกุฏิ พรนชคืนคงดี อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสุธรรม เป็นผู้ให้ยาตามแพทย์สั่งเธอก็จัดยาให้ เวลานั้นก็มีพระครูประหลัดอนันต์ติดตามอยู่เป็นปกติ ขณะที่ฉันยาเสร็จใจมันก็เต้นเร็วหนักขึ้น จนทั้งเสียงอ้อแอ ยังมีความรู้สึกว่าวันนี้เราคงไม่รอดจากความตาย แต่ถ้าตายวันนี้เราจะดีใจมากแต่มีความเป็นห่วงอย่างคือการเงินของวัด เพราะการสร้างวัดเป็นบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่ต้องการให้ใครรับทุกข์ต่อภายหลัง อย่างที่บรรดาท่านทั้งหลายสงสัยกันพูดกันบ่นกัน ว่าถ้าหลวงพ่อตายเสียแล้วใครจะปกครอง ขอโทษเรื่องคนปกครองหาไม่ยาก เพราะว่าของทำดีแล้วคนปกครองหาง่าย แต่ที่การซ่อมแซม เรื่องการซ่อมแซมนี่หนัก วัดในตอนหลังสร้างไม่ต้องการให้ซ่อมแต่มันก็ต้องซ่อมเป็นของธรรมดา เมื่อเก่าแล้วถ้าไม่จะเป็นคอนกรีตก็มีการแตกมีร้าวเป็นของธรรมดา จึงได้พยายามหาทุนไว้ เพื่อการซ่อมแซมของวัด นี่บัญชีก็มีสองบัญชี บัญชีฝากธนาคารคือมีสองฝ่าย ฝ่ายของวัดกับฝ่ายของโรงเรียน ในเมื่อตายไปแล้วในขณะนี้ก็เกรงว่าจะมีการสับสนขึ้นทั้งทั้งที่บัญชีก็เขียนข้างหน้าไว้ ว่าบัญชีนี้ใช้งานอะไรบัญชีใช้งานอะไรของวัดหรือของโรงเรียน บ่งไว้ชัด แต่ถึงกระนั้นก็ดีบางบัญชีอาจจะหายก็ได้ แต่ประมาณเมื่อปรากฏคนเลวปรากฏขึ้นก็คิดว่า เราน่าจะทำบัญชีเป็นกระดาษไว้ แล้วถ่ายภาพเอกสารแจกทางกรรมการสงฆ์ทั่วไป แล้วกรรมการวัด กรรมการวัดก็ไม่มีใคร มีหมอสมศักดิ์ พลตำรวจโทสมศักดิ์สุขสงวน อดีตแพทย์ใหญ่คนตำรวจ ดอกเตอร์ปัญญานุตาไล แล้วก็เดินฉายคอมัน แล้วก็เหมียว เหมียวนี่ชื่อจริงๆอะไรไม่ทราบ ที่สนใจใกล้ชิดกับวัดจริงๆไปมาเสมอใจการต่างๆอยู่ก็มีสามสี่คนนี่แหละ จะแจกไว้ให้เป็นที่รับทราบว่าการเงินเล่มนี้สมุดเล่มนี้ใช้อะไรใช้อะไรเป็นของวัดหรือของโรงเรียน ก็ความจริงเขียนข้างหน้าแล้วก็นึกในใจว่าควรควรจะพิมพ์ปกในไว้ด้วย ปกด้านใน แต่ก็ใจมันก็เลยเหี่ยเสียงก็เครือ จึงบอกพระครูประหลัดอนันต์ว่าอนันต์ พระครู สมุดฝาก ธนาคารอยู่ในกระเป๋าลูกนี้นะ แล้วก็กระเป๋าข้างในมีสองกระเป๋าคือของโรงเรียนกับของวัด อย่าให้สับสนกัน ในเมื่อผมตายแล้วคุณควบคุมให้ดี ตัวหน้าพรนุชกับพระครูอนันต์ก็รู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยสบาย หลังจากนั้นท่านทั้งสองก็ไป เพราะอาตมาต้องการอยู่คนเดียว คิดว่าเวลาเราเกิดจากท้องแม่เราเกิดคนเดียว เวลาตายจะพาใครเขาตายไปด้วยได้เราก็ต้องตายคนเดียว แต่ความรู้สึกของจิต ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราสบายละ คือว่าไม่ใช่จิตสังหรณ์มันเป็นความรู้สึกโดยตรง หลังจากนั้นก่อนที่จะนอนก็บอกให้พรนุช พอขอยาควบคุมหัวใจของพ่อหน่อยหนึ่ง ที่หมอให้ไว้ เธอก็หยิบมาให้หนึ่งเม็ดก็กินเข้าไป นอนจากสี่โมง ใจค่อยๆเต้นน้อยลงน้อยลงเบาลงเบาลง ถึงห้าโมงเย็นใช้สัตว์ธรรมดา ก็รู้สึกว่าจิตเรียบ หัวใจเต้นเป็นปกติ ยาของเขาดีมาก หลังจากนั้นไปพอหกโมงเย็น ก็เห็นเทวดาหลายท่านหลายสิบท่าน ยืนเรียงรายอยู่ในอากาศใกล้ๆตัวจากใกล้ตัวไปถึงไกลตัวหลายสิบท่าน มีท้าวมหาราชทั้งสี่ ยืนอยู่สองข้างข้างละสององค์ ถึงเวลาหกโมงเย็นก็ปรากฏมีคนคนหนึ่ง ขอโทษมาสามคน แต่เข้าใกล้ชิดคนเดียว แต่งตัวสีน้ำเงินแก่ สีน้ำเงินแบบผ้าหยาบๆที่ช่างเขาใช้กัน แก่ใกล้ดำเข้ามายืนใกล้ๆบอกว่าวันนี้เวลาตีห้าตรงครับเป็นเวลาไป เขาพูดจบท่านก็ไป เมื่อท่านไปแล้วก็คิดในใจว่าคำว่าคนคนที่โกหกจะมีโลกเดียวคือโลกมนุษย์ โลกอื่นเขาไม่มีการโกหก เคยไปเมืองนรก แล้วก็ขอให้นายบาล นำบุคคลคนหนึ่งขึ้นมาพูดมาคุยกัน เมื่อขึ้นมาแล้วท่านก็มีสภาพเดิมมาเหมือนสมัยเป็นมนุษย์ ท่านเล่าความเป็นมาให้ฟัง ตามความเป็นมาของท่านไม่น่าจะลงนรก แต่ความจริงท่านก็ลง ก็ถามความจริงท่านแล้วก็ก่อนจะกลับก็ย้ำว่าที่พูดมาเป็นความจริงหรือ ท่านก็ท้วงติงว่าไม่น่าจะพูดซ้ำ เพราะว่าผู้ที่จะโกหกมีโลกเดียวคือโลกมนุษย์ตั้งแต่โลกนรกขึ้นไปถึงสวรรค์นิพพานไม่มีใครเขาโกหกเขาพูดตรงไปตรงมา ในเมื่อมีท่านที่มาบอกอย่างนั้น ว่าคืนวันนี้ตีห้าตรง ถึงเวลาจะไป บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จะเดากำลังใจอาตมาไม่ถูก ถ้าถามว่ามีความรู้สึกอย่างไง ก็ตอบมีความรู้สึกเฉยๆปกติ ไม่ใช่สะเทือนใจหรือไม่ใช่ดีใจปกติ เพราะการนึกถึงความตายนี่นึกทุกวันอยู่แล้ว นึกตลอดเวลา ว่าวันหนึ่งเราจะต้องตาย ตายแล้วเราจะไปไหนที่อยู่เรามีแล้ว เราสร้างที่อยู่ไว้สวยสดงดงามเรื่องอะไรที่จะมาเสียดาย กับอาคารบ้านเรือนโรงที่โรที่ร่วงโรยแบบนี้ ต้องทำความสะอาดกันทุกวันก็ไม่หมดความสกปรก ร่างกายก็เต็มไปด้วยความทรุดโทรมยิ่งแก่ลงมาทุกที เวลานี้นั่งแล้วก็ลุกไม่ขึ้น นั่งเก้าอี้ยังลุกไม่ค่อยไหวถ้านั่งพื้นราบต้องมีคนยก ถ้าทางร่างกายก็ทางท้องก็ไม่ไม่ปกติ อืดเสียดอยู่เสมอ ก็มีคนประมาณเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะมั้ง ที่มีความรู้สึกอาตมาร่างกายปกติมีความสุขดี กำลังป่วยเครียดนั่งรับแขก แต่ว่าหน้ามันแช่มชื่น จิตใจมันเบิกบาน เมื่อญาติโยมบางท่านถามว่าสบายดีหลวงพ่อเขารู้สึกหนักใจ ถ้าตอบว่าสบายดีก็โกหก ถ้าตอบว่าไม่สบายญาติโยมก็จะไม่ก็จะหนักใจ ก็เลยใช้ศัพท์เฉยๆคือยิ้มยิ้มบอกไม่เป็นไรโยมคุยกันได้ เพียงเท่านั้น หลังจากที่ท่านผู้มาบอกบอกแล้วก็มีความรู้สึกว่า ทำไมคนสำนักพญายมทุกคราวจะ ถ้ามาแจ้งข่าวต้องนุ่งแดงใส่แดง แต่วันนี้ใช้ชุดสีน้ำเงิน จึงตั้งใจจะไปสำนักพญายม พอนึกถึงพญายมขึ้นมาพอขยับก็จะไป ท่านท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าท่านลุงมาแล้ว ลุงทั้งสองมาแล้วท่านมาทันทีถึงทันที ท่านถามว่าจะไปหาผมทำไม ก็เลยบอกว่าเมื่อกี้นี้มีคนเข้ามาบอก ว่าคืนวันนี้ตีห้าจะตาย ท่านพญายมนรงค์พุทธก็บอกว่าเขาไม่เรียกกันว่าตายนะ เขาเรียกว่าไป ไม่ใช่ตาย ตามศัพท์ภาษาบาลีที่พระเจ้าทรงตรัสว่ากาลังกตวา ทำกาละแล้ว ไม่ใช่มรณังกตวาทำการตายแล้วไม่ใช่อย่างนั้น เขาเรียกว่าไปเขาท่านก็ถามว่าจะไปหาผมทำไม ก็อยากจะไปถามว่าทำไมจึงส่งคนมาได้แต่งตัวไม่เหมือนเดิม ท่านพญายมท่านก็บอกว่าไม่ใช่คนของผมนะครับ นั่นคือพระกาล ถามว่าพระกาลที่ไหน พระกาลองค์นี้อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นพระอนาคามี เลยถามว่าถ้าฉันจะไปฉันจะไปไหน ขอดูบัญชีของลุงที่ ท่านบอกว่าท่านจะดูเรื่องกฎของกรรมต่างๆจะลงนรกขุมไหนเป็นเปรตอะไรนะไม่มีแล้ว ผมลบทิ้งหมดแล้ว ผมเขียนไว้แค่สองตัวท่านเปิดบัญชีให้ดู ที่แผ่นนั้นมันเป็นแผ่นพิเศษ แผ่นกระดาษเป็นเพชรแข็ง ตัวเป็นเพชรสว่างพราวสว่างมาก เขียนไว้แค่สองคำ อ่านว่ายังไงก็ไม่บอกบรรดาญาโยมพุทธบริษัท เพราะจะไปสะเทือนใจคนหลายคน ก็ลงความว่าเมื่ออ่านบัญชีแล้วก็บอกว่า ท่านไม่ต้องกังวล ต้องจะผ่านสำนักพญายม ถ้าท่านทำบุญขนาดนี้ต้องผ่านสำนักพญายม ลูกศิษย์ของท่านทั้งหมดก็ต้องผ่านเหมือนกัน ลูกศิษย์มันต้องไปกับอาจารย์ ถ้าลูกศิษย์ไม่นอกครูต้องไปกับอาจารย์แน่ฉะนั้นท่านผ่านสำนักผมลูกศิษย์ทุกคนก็ต้องผ่าน ถ้าให้ทราบว่าเวลานี้ท่านไม่มีสิทธิ์จะผ่านสำนักผม และท่านก็ไม่มีสิทธิ์จะเดินลงอบายภูมิ ฉะนั้นในเมื่อท่านไม่มีสิทธิ์ลงอบายภูมิลูกศิษย์ที่ติดตามท่าน ปฏิบัติได้ดีมากก็ตามได้ดีน้อยก็ตามก็ต้องต้องไปตามท่าน เมื่อคุยกันพอชั่วคราว ท่านก็ลากลับ เธอบอกว่าเอาคุยกับท้าวเวสสุวรรณก็แล้วกัน มีอะไรก็ถามท่าน อาตมาก็ไม่ได้คุย เพียงแต่ถามท่านท้าวเวสสุวรรณว่าอยากจะพิมพ์หนังสือสักนิดหนึ่ง คือจดเลขหมายบัญชีที่ฝากว่าของวัดมีเลขหมายบัญชีอะไรบ้าง ของลินมีเลขหมายบัญชีอะไรบ้าง แล้วก็จะอัด เขาถ่ายภาพเอกสารแจกกรรมการสงฆ์ และกรรมการวัด ทุกคนจะ รับ ทุกคนจะได้ทราบรับทราบตามความเป็นจริงว่า บัญชีไหนใช้อะไรเป็นเรื่องยืนยันกัน ขอโทษเมื่อกี้เสียงสะดุดนิดหนึ่งไฟฟ้าดับเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเครื่อง ท่านท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าสามทุ่มครึ่ง ผมจะช่วยกำลังของท่านให้ไปพิมพ์หนังสือได้ ก็บังเอิญจริงๆไอ้แว่นตาที่อ่านหนังสือได้ก็หาย เอาแว่นตาสำรองมาใส่ พอถามสามทุ่มครึ่งก็ไปที่แท่นพิมพ์ก็บังเอิญเป็นเครื่องแท่นพิมพ์ไฟฟ้า คุณสุมิตราซื้อให้สองเครื่อง ก็นั่งค่อยๆแตะ ใช้ช้าๆดูแตะทีละตัวสองตัวมันก็ยังผิด เป็นว่า หนังสือฉบับนี้ ท่านสามดีพรหมบอกว่าไม่ควรให้ใครแก้ไข ทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์ ใครอยากจะรู้ว่าคนแก่ที่ป่วยหนักและกำลังเครียด หมดแรงใกล้จะตาย ตาลายอ่านหนังสือไม่ออก อ่านหนังสือที่แท่นพิมพ์ไม่เห็น ก็สามารถพิมพ์ผิดบ้างถูกบ้างอย่างนี้ไว้เป็นอนุสรณ์ แล้วก็จะเป็นหนังสือที่มีราคาแพงในวันหน้า เมื่อค่อยๆเคาะไปเสร็จ มันก็ลืมนั่นบ้างลืมนี่บ้างย้อนไปย้อนมา สมุดบัญชีบางเล่มก็อยู่ที่ธนาคาร เข้าไป เอาไปแก้ไข ในเมื่อ เบิกมาจ่าย เขายังไม่มาส่ง ก็ต้องรอบัญชีส่วนนั้น แต่ว่ามาทำเสร็จ กว่าจะเคาะเสร็จได้หนึ่งหน้า ก็ใช้เวลาไปมากใกล้จะห้าทุ่ม ค่อยๆคำทีแปะทีแปะไอ้มองตัวก็ไม่เห็นต้องเดาเอา แล้วก็ไม่มีไม่มีการร่าง ต่อสมุดมันดูไหมได้เคยเคาะทีละตัว ไอ้มือก็สั่นตัวก็สั่นใจก็สั่น ก็เป็นว่าถ้าถึงเวลาใกล้ใกล้ห้าทุ่มก็เลิก ที่ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำ เวลาใกล้เวลาสิบยี่สิบสามนาฬิกาคือห้าทุ่ม อีกสิบนาทีห้าทุ่มบรรยากาศประทีปก็มานอนเป็นเพื่อน มาล้มตัวลงนอน อีกก็คิดอย่างเดียวว่าเราจะไปไหน จุดที่เราต้องการนั่นก็คือนิพพาน แล้วก็พระนิพพานเรามีสิทธิ์ไหม ก็ต้องตอบว่าขึ้นที่ว่าสิทธิมันอยู่ที่ใจ ก็เลยไปนิพพาน ไปนอนเล่นที่นิพพานจนทั้งเวลาตีสาม ยินเสียงนาฬิกาเวลาตีสามก็ลงมา เมื่อลงมาคิดว่าท่านพระการท่านบอกว่าเราจะต้องไปเวลาตีห้าตรง เวลานี้เราควรจะพร้อม ขอขอโทษ ขณะที่พระการท่านบอกเวลาตีห้าตรงนะ ก็บอกว่าเต็มใจฉันพร้อมแล้ว จึงค่อยๆลุกขึ้นหยิบจีวรมาห่ม หยิบสังฆติมาพาด มานั่งที่เจริญพระกรรมฐาน ค่อยเวลาการตาย พอนั่งลงปุ๊บก็ปรากฏท่านสามบดีพรหม พร้อมกับพระอินทร์มานั่งข้างหน้าทันที หลังนั้นจากนั้นก็เห็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้างพรหมบ้างลงมาเป็นชุดๆมองดูเต็มจักรวาลหมด จะมองทางไหนมันเต็มไปหมดสุดทุกสุดกำลังใจที่จะมองเห็น ไม่รู้ขอบเขตอยู่แค่ไหน หลังจากนั้นสักครู่หนึ่งสมเด็จพระบรมครูก็เสด็จ ก็มีพระพุทธเจ้าสี่องค์คือหนึ่งองค์ปฐม สองสมเด็จพระทีปังกร สามสมเด็จพระกัสสป สี่พระสมณโคดม พระสมณโคดมท่านนั่งแท่นตรงหน้าแท่นท่านใหญ่องค์ท่านใหญ่มาก ที่ว่าถ้าจะเทียบกันก็สูงเวลานั้นประมาณทักสี่ห้าวา ร่างกายท่านแผ่วพราวเป็นยับทั้งสี่องค์ พอท่านนั่งลงปั๊บบรรดาพระสงฆ์อรหันต์ทั้งหลายก็มากันเต็ม มีสภาพแจ่มใสไม่ได้โกนหัวพระอรหันต์นะใส่ใส่ชฎายอดแหลม วันนั้นไม่มีใครถอดชฎาใส่ชฎาเต็มหมด ในเมื่อพระมาพร้อมแล้วท่านก็ถามว่าเธอจะไปไหน ก็กราบเรียนท่านบอกว่าเมื่อตอน หัวค่ำตอนหกโมงเย็น พระการมาบอกว่า จะต้องไปเวลาห้านาทีห้าห้านาฬิกาตรง ท่านถามว่าเธอจะไปไหน ก็ตอบว่าถ้าไปก็ขอไปนิพพาน ถามท่านว่าข้าพเจ้าจะมีสิทธิ์ไปนิพพานไหม ท่านก็ตอบว่าเธอเพิ่งลงมาเมื่อกี้นี้เอง ถ้าทำไมจึงพูดว่ามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ แล้วท่านก็บอกว่า มันยังไม่ถึงวาระที่ฉันต้องการ วาระที่ฉันต้องการนั้นไม่ใช่วันนี้ ต้องเป็นเป็นไปตามกำหนดที่ฉันบอกไว้ ฉันบอกไว้แล้วสามครั้งใช่ไหม ครั้งที่หนึ่งบอกสองสองบอกสองระยะ ระยะที่หนึ่งระยะที่สอง ครั้งที่สองบอกสองระยะ ครั้งที่สามเธอบอกว่าไม่ต้องการเป็นสองระยะเอาระยะเดียว ฉันก็บอกว่าอายุเธอเท่าไหร่จะต้องตายได้ ถ้าไม่ถึงเวลานั้นยังตายไม่ได้ ก็นึกในใจว่าในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรท่านตรัสอย่างนี้ก็รอดู รอดูเวลาว่าตีห้ามันจะเข้ามาถึงเมื่อไหร่ แล้วก็เวลานั้นจะไปได้หรือไม่ได้ ก็นั่งมองดูพระองค์พระบรมครูต้องตรัสว่า ถ้าจะไปนะคุณ จะไปเฉยๆก็อย่างนี้ไม่ได้มันต้องมีรถที่มารับ พระบรรดาท่านพุทธบริษัท อาจารย์บอกหมดเวลาหมดแล้วก็ขอพลิกหน้าสองต่อไปขอรับฟังต่อไป